สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนาพรนุยเพียร ปัจจุบันศึกษาอยู่ในคณะครุศาสตร์เอกการสอนภาษาอังกฤษค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ปรัชญาที่ดิฉันชื่นชอบคือปรัชญาของลุงสมพรสอนลิงค่ะ ซึ่งปรัชญานี้เหมาะสำหรับคนที่จะไปเป็นครูในอนาคตค่ะ ค่ะ และในปรัชญาได้กล่าวไว้ว่า การฝึกผู้ไม่รู้ให้เป็นผู้รู้ ไม่จำเป็นต้องลงโทษเฆี่ยนตี การลงโทษเฆี่ยนตีคือโทสะ เหมือนกับการทำน้ำให้ขุ่น เมื่อน้ำขุ่นก็ไม่เห็นตัวปลา จิตไม่สงบก็ไม่เกิดปัญญา ดังนั้นการเรียนรู้จึงต้องเกิดสติค่ะ ค่ะสำหรับลุงสมพรสอนลิงนั้น เพื่อนๆสามารถค้นหาได้ใน YouTube หรือในตามอินเทอร์เน็ตต่างๆได้นะคะ เพราะว่ามีความรู้มากมายในการสอนของท่าน
नैनी बेबी बैठ जा।
ลุงสมพรไม่ได้เป็นครูสอนคนแต่เป็นครูสอนลิง
नहीं।
ลุงสมพรมีปรัชญาหลาย ๆ อย่างที่ ทำให้เราที่จะไปเป็นครูในอนาคตสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ค่ะ
नैनी बेबी दूर मत जाना।
สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบคุณค่ะ